ปี 2025 มีอัปเดตกฎใหม่อะไรไหมใน YouTube จากช่อง PM Channel ถามมานะครับผมนะหลักๆเนี่ยกฎก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมอยู่ 3 ข้อนั่นเองนะก็คือข้อแรกเรื่องของกฎลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องเนี่ยก็อย่าไปเอาภาพอย่าไปเอาคลิปอย่าไปเอาเพลงชาวบ้านมาใช้นะเพราะว่ามีโอกาสที่จะตุยได้นะเพราะว่ามันละเมิดนะแล้วก็ข้อที่2ครับเรื่องกฎของชุมชนนั่นเองเนื้อหาของเรานะครับผมนะจะต้องไม่เกี่ยวกับเรื่องของการพนันยาเสพติด 18 บวกแนวความรุนแรงแบบนี้ก็ไม่ได้และข้อที่3ต้องระวังดีๆนะเพราะหลายท่านผิดกันเยอะเลยก็คือเรื่องเนื้อหาต้องมีคุณค่าเพิ่มไม่งั้นจะโดนข้อหาเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่นะครับนะเราต้องใส่คุณค่าเพิ่มลงไปในคลิปของเราด้วยนะครับเราถึงจะรอดปลอดภัยในยุคนี้นั่นเองนะครับคุณน้องนะคุณน้องป่วยอยู่นะ